ระลึกชนิดราคา5บาทนะคะ84สมเด็จย่า ป้านาก็งงกับ ราคาของเหรียญนะคะเหรียญ วาระเนี่ยค่ะ84สมเด็จย่ากับเหรียญอะไรนะเมื่อกี้นะคะที่ผ่านไปก่อนเหรียญที่ระลึก เอเชียนเกมครั้งที่8นะคะจำนวนผลิตนะคะเหรียญสมเด็จย่าจำนวนผลิต600,000เหรียญค่ะเหรียญนี้นะคะ จำนวนผลิต600,000เหรียญนะคะ ชื่อเต็มๆของเหรียญก็คือเหรียญที่ระลึกชนิดราคา50เหรียญที่ระลึกชนิดราคา5บาทสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเจริญพระชนมายุ84พรรษาเราจะเรียกกันสั้นๆว่า84สมเด็จย่านะคะปี2527ค่ะจำนวนผลิตนะคะ600,000เหรียญราคาซื้อขายเชื่อไหมคะว่าแพงกว่าเหรียญนี้นะคะราคาได้รับความนิยมสูงกว่า จัดอันดับนะคะเหรียญนี้นะคะเป็นอันดับที่เหนือกว่าทั้งที่ผลิตเยอะกว่านะคะเหรียญนี้อันดับรองกว่าค่ะ เนี่ยค่ะที่ป้านาบอกว่า ราคาและจำนวนราคาและความนิยมไม่ได้อยู่ที่จำนวนผลิตเนี่ยเสมอไปนะคะอยู่ที่ได้รับความนิยมมากน้อยนะคะ โอ